ตัวนี้
เต้าหู้ทอดนะครับ
ครับ ถ้าข้าวแลมฟืนนี่มันจะเป็นแป้งข้าวทำอันนี้เป็นถั่วถั่ว
มันเป็นถั่วเหลืองนะครับ
ครับถั่วเหลือง
อืมนี่เพิ่งรู้นะครับตอนแรกว่าเรียกข้าวแรมฟืนมาตลอดเลย นี่คือเต้าหู้ทอดทำจากถั่วเหลือง
ครับเต้าหู้ทอด ทำจากถั่วเหลืองครับผม
นี่ทำเองหรือว่าไปรับมาครับ
ทำเองครับ
โอ้ทำเป็นก้อนๆทำเองเลยเหรอครับ
ครับ เป็นก้อนเป็นถาดนี่ <laughs>
โอ้ นี่คือ ตัวเต้าหู้นะครับที่เขาทำเองเลยนะครับอืม เยอะมาก ทอดออกมาแล้วสีเหลืองอย่างนี้นะครับเป็นโปรตีนจากพืชล้วนๆเลย น่าทานมาก
ทำจากถั่วลูกไก่ครับ
เป็นยังไงครับถั่วลูกไก่
ก็เหลืองๆครับถั่วเหลือง
อืม อ๋อนี่นะครับถั่วอ๋ออันนี้คือวัตถุดิบที่ทำเหรอครับ
อ่านี่นะ
โอ้ เพิ่งรู้นะครับว่าทำจากตรงนี้เนี่ย โอ้ยมาดูเลยเขาตัดให้มันเท่ากัน ง่ายๆเลยเนาะ
มันเท่ากัน
พอดีเลยนะครับ โอ้สุดยอด นี่ก็เป็นรถของพี่เขานะครับที่ใช้ในการขนสินค้ามาขายนะครับแล้วก็ เอามาทอดสดๆที่ตลาดเลยนะครับ ถ้ามันสุกมันจะลอยขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
มันจะลอยขึ้นมา
นี่ยอดลอยขึ้นมาแล้ว ว้าว
ข้าวคลุกงา
กินได้เลยหรือว่าต้องเอาไปทำ นี่ข้าวปลุกงา
กินได้เลยค่ะ
ถุงกี่บาทครับ
ไปปิ้งไปย่างก็ได้สองบาทค่ะ
อ๋อ นี่ข้าวปลุกงา
ไปย่างก็อร่อย
ปิ้งย่างก็อร่อยนะครับยี่สิบบาทเองนะครับ กินเลยก็ได้ใช่ไหมครับรส
กินเลยก็ได้ค่ะ
กินกับน้ำอ้อยนะครับ เอาเต้าหู้ทอด เอานี้หนึ่งชุดนะครับ ไปชิม น้ำจิ้มด้วย นี่กินกับน้ำอ้อยนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเองนะครับ เดี๋ยวโอนนะครับ
ค่ะ
โอเค มาชิมกันเลยนะครับ นี่เต้าหู้ทอด ชิมสดๆที่ร้านเลยนะครับ นี่ น้ำจิ้มหอมมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ชิมเปล่าๆก่อนนะครับ อืม กรอบนอกนุ่มใน อร่อยครับ อืม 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 หอมงาครับ อันนี้อร่อย ไม่น่าเชื่อ หอมงา แล้วก็มีความเค็มกับความมัน อืม อืม ไม่น่าเชื่อนี่อร่อยมาก มันเหมือนเราเอาข้าวเหนียวกับงา แต่ว่าข้าวแบบนี้จะนุ่มกว่าเยอะเลย ก็เหมือนเป็นแป้งอ่ะ อืม นี่อร่อยจริง อร่อยมาก ไม่ต้องจิ้มเลยเลย อืม สุดยอด